อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ถึงคราวที่เราจะต้องบินกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ตอนนี้วารุตาหลังจากที่เราเก็บขวด เราก็ได้เงินจากที่เราเก็บมาอยู่ในกระปุกนี้ ตอนนี้วารุตาไปดูตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ ราคาสองคนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นหกพัน ต่อสองคนนะคะ ตกแล้วต่อคนก็คือประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แพงจังเลยนะคะเนี่ย แต่จำเป็นต้องจ่ายค่ะ เพราะว่าเราไปทางเรือไม่ได้ ทางรถก็ไม่ได้ ทางเดินเท้าก็ไม่ได้ เราต้องไปทางเครื่องบินอย่างเดียว เมื่อราคาขนาดเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเงินที่เราเก็บตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้าย จนถึงณวันนี้ เรากับแฟน วารุตากับแฟนได้เงินสักเท่าไหร่ คือการเก็บเงินนะคะ วารุตาจะบอกนิดหนึ่งว่าแฟนจะเป็นคนเก็บเงิน ทุกครั้งที่เราได้เงินมาแต่ละวัน แฟนเขาก็จะทำหน้าที่คือเป็นคนเขียน เขียนลิสต์รายการเลยค่ะว่าวันนี้ฉันได้เท่าไหร่ วันนี้เราได้เท่าไหร่ สรุปแล้วเงินทั้งหมดก็อยู่ในกระปุกของเรา วารุตาเงียบๆไม่ดูนี่ นี่เงินของเรา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเงินจากการเก็บขวดสามารถเอาไปซื้อตั๋วจะบินกลับเมืองไทย ได้หรือเปล่ามาลุ้นกันด้วยกันค่ะ นั่ง นั่งกันบนพื้นแบบนี้กันเลยค่ะ จะเปิดแล้วนะคะ จะเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระปุกเงินของเรา วารุตาขอเทนะคะ เทออกมาเลย ออกมาเลย อุ้ย ออกมาแล้ว เหรียญเต็มเลย ว้าว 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 หมดกระปุกแล้วค่ะ หมดแล้ว โอ้ย ว้าว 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 ไม่อยากจะบอกเลย นี่ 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 แบงค์ห้าสิบยูโร ตีเป็นเงินไทยใบละ สองพัน บาทนะคะเนี่ย โอ้ยแบงค์ห้าสิบ เป็นปึ้งเป็นปึ้ง แบงค์ละยี่สิบละ ได้เท่าไหร่ อือหือ ว้าวว้าวว้าว โอ้ยนับไม่ถูกนับไม่ถูก ว้าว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  เงินที่เราเก็บเล็กผสมน้อยวันละ เอ่อ หนึ่งยูโร สองยูโร เราก็ได้นี่คือ ตีว่าประมาณหกเดือนที่เราเก็บเงินได้ จากเศษเงินของคนอื่นที่เขาทิ้งกันนะคะ ที่เขาทิ้งแต่เราเก็บและเราก็กลับไปคืนสู่ที่ที่เขาสมควรจะอยู่ โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยนี่ นี่คือเหรียญ โอ้ยวันนี้อยากจะนับเหรียญไหมอะ เดี๋ยวเก็บไว้ต่างหากนะคะ ขอขอวารุตานับแบงก์ก่อน มาลุ้นมาลุ้นกันค่ะว่า ต้นปีจนถึงท้ายปี เอ้ยไม่ใช่ต้นปีจนถึงกลางปีเราได้เงินจากค่าขวดเท่าไหร่ แล้วจะพอกับค่าตั๋วเราจะกลับเมืองไทยไหม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท นั่นคือค่าตั๋วเครื่องบินของเรา อ่ากลับบ้านกันทั้งสองคนมาลุ้นกันด้วยกันค่ะ เหรียญวางไว้ก่อนขอนับแบงค์ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันยูโร นี่คือเงินประมาณ สี่หมื่น บาทอยู่ตรงนี้ว้าว วารุตาเดินมาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ ถอยๆขอเป็นอีกแถวหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้ว ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยหกสิบเจ็ด บาท มาลุ้นกันค่ะว่าเศษที่มีอยู่แค่นี้จะพอเท่ากับ หกสิบเจ็ด บาทไหม เพราะว่านี่คือ หนึ่งพัน แล้วก็นี่คือ หกร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกร้อย ส่วนตัวนี้ หกสิบเจ็ด ยูโร กับเหรียญมุมนี้จะพอค่าตั๋วกลับเมืองไทยไหม มาลุ้นด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสิบ ยูโร ว้าว ขาดอีก เจ็ด ยูโร เจ็ด ยูโร อยู่มุมนี้ค่ะ นี่ วารุตาให้ดู สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ยูโร กับอีก เก้าสิบ เซนต์ ว้าว วารุตาต้องการแค่ เจ็ด ยูโร นี่คือ แปด ยูโร ค่าตั๋วของเราทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ยูโร แต่เรายังมีเงินเหลืออีก สิบสอง ยูโร กับ เก้าสิบ เซนต์ เอาไว้ซื้อน้ำซื้อขนมระหว่างการเดินทาง สุดยอดมากๆเลยค่ะ กับการเก็บขวดเก็บเศษเงินของคนอื่น แล้วเรามา เอ่อซื้อตั๋วกลับบ้านเราได้ราคาตั๋วก็เกินครึ่งแสนนะคะ เพราะ หกหมื่นห้าพัน กว่าบาท เกินครึ่งแสนกันเลยค่ะพี่น้อง คือมันเยอะไม่รู้จะคลี่ยังไงให้เห็น นี่คือเงินเศษเงินของคนอื่นที่เขาทิ้ง เศษเงินของคนอื่นที่เขาทิ้งย้ำอีกทีนะคะ แล้วก็วารุตาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ไปเก็บเศษเงินของคนอื่นที่ทิ้งเท่านั้น คนที่ เอ่อ เป็นผู้ชำนาญการ คนที่เก็บเงินเก่งมากกว่าเรา เขาได้กว่าเราเยอะมาก จากวันที่เริ่มต้นของปีจนถึงวันนี้เราจะเห็นว่าเงินที่เราเก็บเศษเงินของคนอื่นได้มาเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะนำเงินเนี้ยมาทำกิจกรรมใหญ่ๆ เหมือนอย่างเช่นวรุตาคือซื้อตั๋วกลับเมืองไทย ซึ่งราคาเกินครึ่งแสน แล้ววรุตากับแฟนก็ใช้ระยะเวลาในการเก็บเงินนี้ก็ประมาณครึ่งปี วรุตาก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้เราตระหนักว่าเงินก้อนใหญ่จะมาเป็นก้อนแบบนี้ ก็เริ่มมาจากเหรียญเล็กๆที่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเราคิดอยากจะเก็บเงินก้อนแบบนี้เพื่อให้เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องไม่รังเกียจเงินก้อนเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าขาดหนึ่งเซนขาดหนึ่งสลึงเงินเราก็ไม่ครบบาท ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เมื่อเราไม่มีบาทหนึ่งเราก็ไม่มีสองบาท เมื่อไม่มีสองบาทเราก็ไม่มีสิบบาท ไม่มียี่สิบ ไม่มีร้อย ไม่มีพัน ไม่มีหมื่น ซึ่งตรงนี้มันคือบรรทัดฐานของตัวเงิน ถ้าเราไม่ดูถูกเขา เขาก็จะไม่ดูถูกเราเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นเหมือนกับสุภาษิตไทยที่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน นั่นก็หมายความว่าเมื่อเรามีเงินแล้ว อย่ารีบใช้ อย่ารีบให้คนอื่น ให้เก็บอยู่กับเรา ยามเมื่อที่เรามีปัญหา ยามที่เรามีช่วงวิกฤตของชีวิตเราเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เขาจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ ถึงถ้าเป็นปัญหาเล็กปัญหานั้นก็จะคลายหายไปเลยในพริบตา แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาใหญ่ๆ เขาก็สามารถคลายให้กับเราได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทำให้เราที่เคยทุกข์หนักก็จะคลายทุกข์น้อยลง จากที่เคยมีทุกข์น้อยลงก็จะกลายเป็นไม่มีทุกข์เลย ถือว่าเขาเป็นแผ่นกระดาษที่มีความมหัศจรรย์แล้วก็มีอำนาจในตัวของเขาเองมาก แต่เราจะต้องเป็นคนที่ไม่ ก็เรียกว่าไง ไม่เอาเงินเป็นเจ้านายของเรา เราต้องเป็นเจ้านายของเงิน คือต้องควบคุมให้เขาอยู่ภายใต้อำนาจของเราให้ได้ อย่าไปหลงเงินจนลืมความเป็นตัวของตัวเอง จนลืมคุณงามความดีก็อย่าลืมกันนะคะ เมื่อมีแล้วก็แบ่งปันกันให้กับคนที่ มีน้อยกว่าเราแบ่งปันไปตามสภาพที่เราจะแบ่งปันกันได้ค่ะสำหรับวันนี้วารุตาก็ได้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆโดยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตของวารุตา ครั้งนี้อาจจะเป็นคลิปครั้งสุดท้ายที่อาจจะจะไม่ได้เห็นวารุตากับแฟนเก็บขวดอีกแล้วอาจจะ เพราะว่าเราจะไปอยู่เมืองไทยจะได้เห็นอีกมุมมองชีวิตของเราทั้งคู่สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณขวดทุกใบขอบคุณงานทุกคอนเสิร์ตขอบคุณทุกๆสิ่งเลยค่ะที่ทำให้เราได้มีเงินซื้อตั๋วกลับเมืองไทยค่ะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราเดี๋ยวเจอกับวารุตาที่เมืองไทยนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสุขกายสุขเงินสุขกายสุขใจสุขเงินแล้วก็สุขกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย